เหี้ยแม่งทำดีกว่าเซิร์ฟหลักอีกไอสัตว์ และเหี้ยอะไรเนี่ยมีเสาร์อาทิตย์กับ เจ เค เนี่ย
อ่ะพี่ต้องเอาคูปองไปแลกผมให้เหรียญพี่ไปแล้ว
เฮียเคเหี้ย
พี่เอาไปแลก
สวัสดีครับลุง
อะไรเนี่ยไอสัตว์
อ่ะสุ่มเอาว่าจะได้อะไร
เหี้ยอะไรเนี่ย
สี่เดือนแล้วครับ
อ่ะ
กูได้ได้เหรียญอะไรมายังไม่เห็นมีสุ่มเหี้ยอะไรเลยอะได้เหรียญมานี่ไงเหรียญอีเวนต์
เฮ้ นี่ไง มันมันยังสุ่มไม่ได้ใช่ไหม
ยังไงต่ออะกูได้กูได้เหรียญอะไรมากูได้อีเวนต์เหรียญ เหรียญจะ กาชาตู้ เจ เค อ่ะ ต้องไปตู้นี้ป่ะ อ๋อนี่ไงป่ะตู้นี้ป่ะ ไหนอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พี่พี่ไอ้นี่มาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้นี้
นี่ไงมี open แล้วเนี่ย อ้าว
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องใช้รอรอรอแป๊บนึง ขอหนึ่งนาที
เชี่ยอะไรเดี๋ยวไอสัตว์กูคิดว่าแร็กนาร็อกไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยมันสูงขนาดไหนเนี่ยอ๋อนี่เป็นน้ำเหรอมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ไอ้เหี้ยแม่งทำดีกว่าเซิร์ฟหลักอีกไอสัตว์เกาะเนี่ยดูดิไอ้เหี้ยไม่เอาไปลงเซิร์ฟหลักไว้สัตว์ แล้วทำไมกูเห็นชื่อคนมีข้างบนด้วยอ่ะ
ฮะอ๋อเขาตั้ง status พี่กดตัว K ได้ก็คือจะตั้งตั้ง status ได้พี่
อ๋อ
ใช่ ลองเปิดดูก่อนนะ
เอ็มซีตัวน้อย
โอเคได้แล้วพี่พี่เลขอะไรนะเลขเก้าปะ
ใช่เลยเก้า
อ่ะพี่พี่พี่ต้องเปิดเหรียญอ่ะผมให้ไปแล้วร้อยเหรียญ
เปิดตรงไหนอ่ะ
ฮะ พี่กดตัวทีมันจะมีอยู่สองเหรียญนะตอนเนี้ยมันจะมีเหรียญเจ
อ๋อ
เค สองเหรียญพี่ต้องเปิดสักเหรียญหนึ่งอะมันจะมีสักเหรียญหนึ่งเปิดได้อะ
ลบอีเวนต์อะไรเนี่ย
อ่ะถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
แล้วไงต่อ
อ่ะเดี๋ยวรอดิพี่พี่รอ
ค้างอ่ะ เฮ้ยเฮีย
อันนี้ได้เกลือถ้าเปิดได้จุกได้เกลือ
อ๋อถ้าเปิดไอ้เฮียจุกได้เกลือเหรอ
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยพี่ใช่พี่เอาไว้ในคีย์ลัดแล้วพี่ก็กดรัวๆก็ได้
ไอ้เฮียถ้าเปิดโคตรเท่อะไอ้สัตว์
เปิดให้ได้ของพี่ดิ
สวัสดีครับ
กูได้แต่ไอ้เฮียจุกอะไอ้สัตว์
ก็ก็นิดนึง rate rate อะนะก็มันเป็น rate อะนะ
เปิดรัวๆดิ
แต่มันกดมันมันมันเปิดได้ทีละทีละจอทีละจอ
เฮ้ยเฮ้ยได้ดีเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วเฮ้ยอันนี้ได้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้ได้ตังค์ก็ก็ยังเป็นสิบเปอร์เซ็นต์
ใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยลุงได้เลยลุง
นะพี่ โอกาสออกสิบเปอร์เซ็นต์ตกใจ
แล้วมึงเอาใครมาลงไอ้เฮีย
ฮะคนที่เติมเยอะที่สุดในแฟมไง เปิดเรื่อยๆเปิดเรื่อยๆเปิดให้ได้ เจเคสักอันดิลองพี่ลองเปิดให้ได้
FC ครับ
เจ เค สักอันดิ
อยากแจกนักเรียนบ้างนะคะพี่
พี่จะโชคสวยไปไหนวะ
ลุงครับ ลุงผมอยากผมอยากลองเปิดอะครับ
เฮ้ย
ผ่านแล้วซ้ายแล้วตอนไหนอ๋อ
ไอ
ดีครับลุง
ไม่เห็นได้เหี้ยอะไรเลยสัตว์เปิดไปสิบอันแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูเบื่อหน้าไอ้เหี้ยจุกแล้วไอ้สัตว์ อะไรคืออะไรเติมเยอะที่สุดอะไม่เข้าใจ
เปล่าผมไม่รู้จะเอาทำใครไงพี่ก็เลยเอา
วันนี้เจอพี่เปาอยู่
มึงก็ทำอย่างอื่นดิไอ้เหี้ยเอาแต่ผู้ชายดิควายไปเปลี่ยนเลย
คนที่เติมเยอะที่สุด ได้ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวแก้ให้
เอาแต่ผู้ชายสัตว์
ลืมลืมคิดถึงตรงนี้เลย
ไปเปลี่ยน
ได้
ไอ้เบิร์ดไงไอ้เหี้ยมึงก็ไอ้เบิร์ดไปลงดิไอ้โง่
อ๋อเออได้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 
แล้วใครอยู่แลสุดวะ
สั่งครับ ฮะและก็คือว่ามันจะมีหลุด rate พี่ถ้าพี่เปิดตู้เจ
มึงยอมตายได้เหรอ
เค ใช่ปะ
คิดดีแล้วเหรอ
แล้ว
มึงตายนี้มึงหายไปเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย ได้เหรอเปิดได้เหรอ เปิดได้เหรอเปิดได้เหรอ
เหี้ยโคตรเท่สัตว์ เหี้ย
โคตรเท่ครับลุง
เหี้ยโคตรเท่สัตว์ เหี้ยเท่จัดกูได้มาเชเหี้ย เหี้ยโคตรเท่สัตว์เท่จริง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 
เนี่ยได้แล้วมาเช ต่อไป
เหี้ย
อ่ะ
เฮ้ยกูได้อะไรกูได้ฉลาม
ใช
กูได้ปากฉลามแลเทมของไอเนี่ยเหรอแล้วมันมีอันอื่นอีกปะ
่ มีเป็นมาเชไม่ก็พี่ต้องเปิดเหรียญอ่ะพี่พี่เปิดไปเรื่อยๆมันจะมีของพี่เลม มันจะมีของมันจะเป็นของเสาร์อาทิตย์
เหี้ยโคตรเท่สัตว์ นั่นเงินเอาไปทำอะไรได้ไม่เข้าใจ
ฮะเงินเงินเขาเอาไปซื้อของไปค้าของกับขายโอซีกันพี่
กูมีสิบกว่าล้านอ่ะ
โอ้ก็ล้านล้านละบาทอะพี่ตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ยร้อยล้านร้อยแปดสิบบาทอะล่าสุด ประมาณนั้นพี่
ขายเงินครับมีอยู่เอ่อสิบล้านครับผมได้กี่บาทครับ
อืมใจสอง
อยากอยากได้ครับ แต่ไม่มีตังค์ครับ
แค่คูปองพี่ก็ใบละร้อยแล้วนะคูปองที่พี่มีอะมี
อยากได้ครับ
งั้นกูก็รวยเลยดิเฮียถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ร้อยใบก็หมื่นหนึ่งอะ ไม่ขายสิจะไปขายได้ไง
ลุงลุงต้องแจกเหรอครับ ลุงต้องแจกเหรอครับ
อะไรนะ
จะไปขายได้ยังไงล่ะมันของเสก
ทำไมอ่ะ
ภาพ ดีจริงๆเซิร์ฟล่มจมเลยอย่างนั้นอะ
กูเบื่อหน้าไอ้เหี้ยเหม็นแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
คือ <laughs> ถ้าพี่เปิดถ้าพี่เปิดกาชาตู้ เจ เค ใช่ไหม
แล้วพี่โนแต่งตัวเหี้ยอะไรมาเนี่ยไอ้สัตว์
คือมันจะมี มัน
ครับผม เอฟซีตัวใหญ่ครับ
มันจะมีหนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะพี่คือโอกาสออกหนึ่งเปอร์เซ็นต์และโอกาสศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์จะออก rate ของเสาร์อาทิตย์นึกออกไหม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พี่โนเฮียแล้วเออ ครับครับเพื่อน
แล้วแล้วมัน เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนเอสมา
เข้าไม่ได้
คือมันคือหลุด rate
ครับ
แล้ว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 ตัวละครไอ้ที่ลุงแม็กออกนี่คือแรสุดแล้วใช่ปะ
พี่โน้สวัสดีพี่
ใช่ก็เพราะว่ามันเป็นเหรียญ เจ เค
พี่โนแจกของหน่อยพี่
ก็คือว่าแต่ละเหรียญน่ะก็คือจะมีตัวหลักต่างกันไป
มีแต่กระเจียวเอาไหม
ถ้าตอนแรกอ่ะ ผมว่าจะเอาพี่เป็นไม้แต่ทำไม่ทัน ก็เลยทำได้แค่ฉลามกับมาเช
อ๋อ
ก็สุ่มเอาออกว่าจะออกมาเชหรือฉลาม
ไปเปลี่ยนหน้าโหลดมาด้วยควาย
ได้ ไม่มีปัญหา
ไอ้เหี้ยขึ้นมาเป็น YouTube เลยไอ้เหี้ยอะไรกี้ที่กูเห็น ถ้าเอาไปเปิดกาชาในเซิร์ฟเรานะเหี้ยเหี้ยจัดเลยเนี่ยเป็นแบบนี้แบบว่า
แบบว่าต้องเป็นพวกลายปืนลายอะไรอย่างนี้
โอ้อย่าเลยสัตว์
ลองดู ไม่ใช่ลายปืนดิลายอ่ะ เปิดได้ลายก็ค่อยขึ้นแอนิเมชันก็ได้
ไหนกูไม่เห็นมีหน้าคนอื่นไหมมีหน้าคนอื่นไหมพวกไอ้จงไอ้แจ็คอะมีปะ
ทำไม่ทัน
อ๋อมีแค่ของกูเหรอ
ทำไม่ทันเลยเพราะว่ากล้าไม่ว่างใช่
ลุมเลยลุมเลย
แล้วไอ้กาเป็นเหี้ยอะไรไปว่าง
คือ
ลุมเลย
ไม่รู้เรียน
กูเสกไม่เป็น
กล้าบอกกล้าเรียน
ไหนขอลุงแม็กอีกรอบดิเหี้ยเฟี้ยวอ่ะ
การที่คุณทำตั้งแต่แรกมันก็ผิดแล้ว หมายถึงการที่คุณเริ่มคุยกันตั้งแต่แรกมันก็ผิดแล้ว เพราะกฎแกนก็พูดอยู่แล้วว่าห้ามคุยกัน
ขายสาวทีเรียได้พี่เลวแล้ว
ไอ้เหี้ยเสียตังค์ไปยืนแอคเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> กาชาก็จะประมาณนี้พี่ทำทันแค่นี้ไวสุดแล้ว เพิ่งทำวันนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยกูแจกของเสาร์อาทิตย์กูเหม็นไอ้เหี้ย
ได้ครับ
กูเหม็นกูเหม็นแจกไงเนี่ยไอ้เหี้ยกูเหม็น
สองสองสองเก้าสอง
เอาเอาไปในคีรัสก่อน
หนึ่งหนึ่งศูนย์
ยังไม่มีเวลา
ผม
เก้าเก้า
เบา
เบาเบา
เก้าเก้า
พี่พี่พี่ต้องไปยืนยันเป็นพ่อค้าคนกลางก่อน
เก้า
เงียบ
อะไรนะ
เงียบเงียบ
มันจะมียศพ่อค้าคนกลางพี่เป็นการยืนยันบัตรประชาชนกับเลขเลขธนาคาร
แล้วยืนยันให้กูหน่อยเดี๋ยว
FC ตัวใหญ่ครับพี่ผม FC ตัวใหญ่
เลขเก้า
FC ตัวเท่าควายครับพี่
อันนี้ขายได้อันเท่าไหร่อ่ะ
ฉลามเสาร์อาทิตย์เหรอ
เออกูไม่ชอบอ่ะเสาร์อาทิตย์อ่ะ
ประมาณ สี่พันห้าพันนะประมาณนั้นอ่ะ
โอ้งั้นกูเก็บไว้ดีกว่าถ้าอย่างนั้นอะถ้ามันแพงขนาดนั้นอะ
มันแพงพี่แค่ฉลาม เจ เค ยังล่อไปห้าพันเลย
กูเก็บไว้ดีกว่าถ้ามันแพงขนาดนั้นถ้ามันแพงขนาดนั้นกูเก็บไว้ดีกว่าไอ้เหี้ย
คิวทะลัก ทำคิวฟีดด้วย ผมยังไม่ได้ทันทำคิวฟีด
เฮ้ยเอาจังวะไอ้สัส
รอบที่แล้วพี่เก็บไปหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะ
ตีตายวะ อะไรนะ
รอบรอบที่แล้วพี่ก็แจกไปหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะเขารวยเลยอ่ะใช่ผมเห็นคนที่พี่แจกเอาไปขาย
ใช่เหรอ อ๋ออันนี้อันนี้มันเปิด
พี่ครับสวัสดี
อยู่เหมือนกัน
มันมันเปิดขายเป็น
ครับพี่
โอ ซี ด้วยใช่ไหมอันนี้ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้อะไรเลยนะในเซิร์ฟเนี่ย
ใช่พี่
เอาเหี้ยกูกดผิด
ขายเป็น โอซีเออแล้วก็ เอฟ สิบเอ็ด พี่ เอฟ สิบเอ็ด พี่จะ
กดผิด อะไรนะ เอฟ ซี อะไรนะ
อ่าคือภายในหนึ่งเซิร์ฟอะผมทำให้มันมีสอง channel
อ่า
อ่ะพี่ลองไป channel สองดูพี่จะ
เฮ้ย
พี่จะไม่เห็นคนใน channel หนึ่ง
เชี่ย
ก็คือว่ามันจะแยกโลกปกติต้องเปิดสองเซิร์ฟใช่ปะแต่อันนี้เปิดสอง channel เลย
โอ้ยสัตว์โคตรล้ำไอ้เหี้ย
อ่าเนี่ยอย่างอย่างพี่มาดีอยู่เซิร์ฟสองเห็นไหม ก็คือว่าจะไม่ได้ยินเสียงของเซิร์ฟหนึ่งด้วยเหมือนกันแต่ผมรู้สึกจะไม่ได้ล็อกสคริปต์ก็น่าจะ ไปเรื่อย
เชี่ยล้ำจัดไอ้สัตว์ เป็นเซิร์ฟ training ที่หลุดโลกอ่ะไอ้เหี้ย
ๆใช่ไม่เผื่อแบบใคร lag จากเซิร์ฟหนึ่งก็มาเซิร์ฟสองได้อะไรอย่างงี้
ไอ้เหี้ยหลุดโลกจัดไอ้สัตว์
มากกลางเมืองเขาไว้ดูหนังกันไงมันมีฉายหนัง
หนังเหี้ยอะไรจะบอกนะไปดูหนังซูมอะไอ้สัตว์
พวก เอา อ่ะพี่ หนังดูไม่มีลิขสิทธิ์ไม่มีลิขสิทธิ์
เหี้ยเสิร์ฟกันเนี่ย
ใช่ใช่นะพี่
ใช่ปะ
ลองเปิดชื่อบนหัวดูอะ
มึงดูดิมึงดูดิ
พี่เลือกอันล่างสุดอะ
ใช่เซิร์ฟปะ
พี่ทับพี่พิมพ์ทับ ที เอ็กซ์ แล้วก็เลือกล่างสุดเดี๋ยวผมลองดู ลองฆ่าให้ตายดูอะ
เฮ้ยเหี้ยติดลำ ดูดิใช่เซิร์ฟปะ
ดูนะ
เชี่ยติดลำได้ไงเนี่ยลากสินเฉย
พี่อยู่แนวสองเหรอ
แปดเดือนแล้วดีครับพี่เอส
ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ยเซิร์กไอ้สัตว์น่าสตีนไอ้เหี้ย
ปู่เจอหลานเนี่ย ตรงนู้นนะ
ไม่แล้วกูต้องเล่นตรงไหนอะต่อยตรงไหนอะ
ไงพี่พี่ลองเดินไปดูในแท่นอะพี่ต้องเดินไปดูในแท่น
อุ้ยไอ้เหี้ยทักลี่เอากูไปอยู่ตรงนี้ได้ป่ะทักลี่
ฮะเฮ้ยไม่ได้ดิพี่ก็ต้องมาต่อยเอาเองดิ
เอากูไปอยู่ ใช่หรอ
ใช่มันก็จะขึ้นแท่นอะไรแบบนี้
เหี้ยไม่แล้วกูแล้วกูจะต่อยยังไงอะถึงจะได้ขึ้นแท่นอย่างเงี้ย
ฮะพี่ก็ต้องต่อยอะคือในคือจะมีแอดมินจัดกิจกรรมอยู่
เฮ้ยกูขอขึ้นได้ป่ะขอขึ้นที่หนึ่งดิกูขอขึ้นที่หนึ่งได้ป่ะ
แล้วก็ อะพี่ก็ให้เนี่ยเดี๋ยวให้แอดมินจัดกิจกรรมให้ก็ได้
นี่กูอยากได้ที่หนึ่งอ่ะ
ถ้าพี่ว่างนะ รอรอพี่ว่างก่อนก็ได้
แล้วใครมันอยู่ที่หนึ่งอ่ะไอ้เหี้ย
ฮะคนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจำไม่ได้แล้วน่าจะเป็นคน
เอาไอ้พวกเหี้ยนี้มาต่อยกูดิไอ้สัตว์ที่มันไปขึ้นแท่นได้เนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ยอม
<laughs> คนที่สองน่าเป็นเซอร์ท็อป
ใช่หรอมันหกหกสิบหกสิบสอง win เลยเหรอ
ดูสกอต ใช่ก็คือว่ายืนแบบไม่ตายอ่ะพี่
เชี่ย
ใช่
เอามาดิเอามาดิเอามาดิมาดิมาดิไอ้สัตว์มาดิมึงจัดให้กูดิมึงจัดให้กูดิเฮียมึงจัดให้กูดิสัตว์
มันไม่ยืน จัดเหรอจัดเอ้ยอาโหล
จัดดิจัดดิเฮีย
จัดจัดจัดกิจกรรมให้หน่อยจัดกิจกรรมต่อยให้หน่อย
เฮีย มันเท่จังอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่จัดกิจกรรมต่อย
เชี่ยมันมันเท่จัดไอ้สัตว์ เฮ้ย เชี่ย แล้วมึงต่อยยังไงหกสิบสอง win ไม่มือพังไปเลยเหรอไอ้สัตว์ ทักลี่เฮียมึงเอากูไปอยู่อยู่บนบนนี้ก็ได้ป่ะบนเนี่ยบนเหนือเหนือเหนือพวกเนี้ยไอ้สัตว์
ฮะ พี่จะยืนครบสิบ win หรือเปล่าแต่พี่เวทร้อย
อ่ามึงลองดู
win แต่ตอนนั้นแอดมินเขาไม่ได้นับแต้มให้เสียดายใช่ใช่พี่เวทยืนร้อยร้อยร้อย
ใช่เหรอไอเวสอะนะ
win ร้อยกว่าแหละผมจำไม่ได้อะ นี่ไง
เฮียใช่เหรอไอ้สัตว์
ใช่ใช่ เอฟ หก ฆ่าตัวตายนะพี่
เฮียของจริงจัดเหรอ กูถึงอ่ะร้อยวินอ่ะเชื่อกูไหม
ไหวอะ ที่นี่คนต่อยตึงนะก่อแตกอะ
เออมาเหอะให้หมดอ่ะไอสัตว์เนี่ยหมัดบักกูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ฮ่า
เชี่ยมันต่อยยังไงร้อยวินวะ
ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นคึกอะไรก็ไม่รู้
กูกูอยากเจอไอ้พวกเคียนี่ได้เลยมะไอ้สามตัวที่ยืนอยู่อ่ะจบจบไปเลยแท่นเดียวมึงหาตัวให้กูดิ
ไม่ มาดิยังไม่อยู่อะดิเขาไม่อยู่อะอยู่ในเมืองหลักเหมือนกันเซอร์ท็อปกับไอเนี่ยไอ ตอนแรกคีระยืนแล้วคีระโดนปีเตอร์แมสที่อยู่โคอีตบลงมา
มันเคยต่อยกูว่าไอ้เสือ ไอ้พวกนี้มันสู้กูไม่ได้กูเคยต่อยกับพวกมันอยู่ไอ้เหี้ยเออ
ไอ้หรออุ้ย เนี่ยมาเก็บแต้มเลยพี่
อันนี้มันขึ้นปะ
ขึ้นขึ้นขึ้นคือหนึ่ง win ที่พี่ชนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวครบสิบห้า win แล้วมันจะมีคนคนคนประกาศพี่
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ไอ้ ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่สามที่สองมันกี่วิน
ที่สามเหรอที่สามเนี่ยตอนนี้ที่สามอยู่ที่กี่ win วะ สามสิบเจ็ดคือถ้าพี่ต่อยมากกว่าสามเจ็ดก็ขึ้นแท่นสามแล้ว
โอ้โหไอ้สัตว์ใครไปต่อยสามสิบเจ็ดวะกูไม่ต้องไปเล่น story แล้วมั้งไอ้เหี้ยวันๆไม่ต้องทำไอ้เหี้ยอะไรเมาส์พังอ่ะไอ้สัตว์